โทษนะ รวมสามัคคียโสธรนะครับที่เคารพทุกท่านนะครับที่อยู่ณที่นี้รวมถึงคณะกรรมการเผ่าน้ำนะฮะหกแปดนะครับแล้วก็มีทางเทศบาลทางท่านปลัดจังหวัดแล้วก็ทางตำรวจนะครับรวมถึงผู้สามหนึ่งนะครับที่ช่วยกันจัดงานในวันนี้ได้เป็นอย่างดีผมจะไม่พูดยาวครับเดี๋ยวจะได้เข้าพิธีแจกเลยทางมูลนิธิอยากรีบแจกนะครับแป๊บเดียวครับพี่น้องนะครับอย่างไรก็ตามพี่น้องได้รับของวันนี้นะครับ เป็นแรง กำลังจากภาคเอกชนทั้งสิ้นนะครับก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องที่ ได้รับของวันนี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับทุกท่านรับของแล้วมีแต่ความโชคดีนะครับรวมถึงต้องขอขอบคุณคณะกรรมการ รวมสามัคคียโสธรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นแรงผลักดันช่วยเหลือคนคนจังหวัดยโสธรด้วยความจริงใจและจริงจังในครั้งนี้ด้วยครับปรบมือให้มูลนิธิด้วยครับ ขอบคุณครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ
เดี๋ยว
แจกกระจาดนะ
ขอเจ้าหน้าที่ฮุกที่จัดเตรียมไว้คนแก่ประมาณเท่าไหร่ที่ไม่นั่งตรงนี้มอบของนะครับ
งานแจกกระจาด
เชิญผู้อาวุโสครับเชิญผู้อาวุโสมาก่อนนะครับ